ทำไมคนรวยถึงรวยขึ้นแต่คนจนกลับจนลง เมื่อคุณตั้งใจฟังคลิปนี้จนจบคุณจะพบคำตอบนั้น องค์ความรู้นี้ตกผลึกมาจากหนังสือการเงินส่วนบุคคลอันดับหนึ่งที่มีชื่อว่าพ่อรวยสอนลูก ในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนอย่างคุณโรเบิร์ตคิโยสกิเขาได้อธิบายเอาไว้ว่า สิ่งที่ทำให้คนรวยกับคนจนแตกต่างกันก็คือ คนรวยสะสมทรัพย์สิน แต่คนจนสะสมหนี้สินมันหมายความว่าไง ทรัพย์สินคือสิ่งที่มีครอบครองเอาไว้แล้ว จะทำให้รายได้ของเราเพิ่มขึ้น แต่หนี้สินถ้ามีมันแล้วจะทำให้รายได้ของเราลดลง เพื่อให้คุณทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ได้เข้าใจมากขึ้น ลองไปดูเรื่องราวเรื่องนี้กันครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชาวบ้าน2คน คือชาวบ้าน A และชาวบ้าน B นั่นเอง คนสองคนนี้มีหน้าที่ไปตักน้ำในบึงมาทั้งคู่เลย เพื่อนำมาขายให้กับชาวบ้านคนอื่นๆที่อยู่ในหมู่บ้าน คนทั้งสองคนนี้ครับในช่วงแรกต่างก็ต้องใช้แรงเพื่อขนน้ำกลับไปขายชาวบ้านในหมู่บ้าน แต่นาย A ครับเขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตลอด 20-30 ปีเลย ขนยังไงก็ขนอยู่อย่างนั้นครับ พอได้เงินมาก็เอาเงินไปกินไปเที่ยวจนหมด พอเงินไม่พอใช้ก็ไปหยิบยืมสร้างสิ่งที่เรียกว่าหนี้สินออกมาครับ เมื่อนาย A มีหนี้สินทำให้เขาไม่สามารถที่จะหยุดทำงานได้ เพราะเขาต้องหาเงินไปใช้หนี้นั่นเองกลับกันกับชาวบ้าน B ชาวบ้าน B เมื่อได้เงินมาแล้ว สิ่งที่เขาทำคือเขานำมันไปลงทุนสร้างทรัพย์สินครับ ในที่นี้เขาสร้างเป็นบ่อประปาเป็นท่อน้ำที่ดึงน้ำนะครับจากบึงเอามาในหมู่บ้าน โดยที่ชาวบ้าน B ไม่ต้องไปตักเพียงแค่กดเปิดสวิตช์น้ำก็ไหลออกมา เขานำเงินไปลงทุนเพื่อที่จะสร้างก๊อกน้ำนี้ครับ มันอาจจะใช้เวลา 5 ปี 10 ปี จนกว่ามันจะสำเร็จ แต่พอเมื่อก๊อกน้ำของนาย B สำเร็จแล้วนาย B ก็ไม่จำเป็นต้องเดินไปขนน้ำด้วยตัวเอง เขาก็เพียงแค่นอนรอ แล้วเขาก็ได้รับเงินจากการที่ชาวบ้านเดินมาซื้อน้ำที่ก๊อกน้ำของเขาเลย สิ่งนี้เราเรียกมันว่าทรัพย์สินนั่นเอง เมื่อมีมันแล้ว มันจะทุ่นแรงสร้างรายได้ให้กับเรา แต่ทีนี้ครับคำถามที่หลายๆคนอยากจะถามก็คือ อ้าว แล้วทีนี้ถ้าทำงานไปเรื่อยแล้วมันไม่ดียังไง คำตอบคือสิ่งที่มีจำกัดของแต่ละคนก็คือเวลา เราทุกคนล้วนต่างเดินไปในทิศทางที่ในสักวันหนึ่งทุกคนจะต้องแก่ชรา เมื่อเราแก่ชราครับ เราจะไม่มีเรี่ยวแรงไปตักน้ำในบ่อน้ำมาขายอีกแล้ว แต่สำหรับนายเอเมื่อเขาแก่ชราแล้วเขาไม่สามารถที่จะหยุดทำงานได้ เพราะว่าในช่วงวัยรุ่นเขาสร้างหนี้ที่เขานำมาซื้อของฟุ่มเฟือยไว้มากเกินไป ทำให้เมื่อเขาแก่ชราแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะหยุดทำงานได้ แต่พอเขาแก่เขาก็ไม่สามารถทำงานได้หนักเท่าเดิม เมื่อเขาทำงานไม่ได้เท่าเดิม เขาก็มีรายได้ที่น้อยลง นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนจนถึงจนลงเรื่อยๆ เพราะเกิดจากหนี้ที่เขาต้องใช้ และก็เวลาที่มันค่อยๆหมดลง แรงกายแรงใจมันค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆ กลับกันครับกับนายบี นายบีไม่จำเป็นต้องใช้แรงและเวลาของเขาไปแลกกับเงินอีกแล้ว เพราะเขาสร้างอะไรครับ สร้างก๊อกน้ำหรือว่าทรัพย์สินในการทำเงินเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนายบีก็แค่นอนเฉยๆแล้วก็นับเงินครับ และนายบีก็ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ พอเขาได้เงินจากก๊อกน้ำก๊อกแรก สิ่งที่เขาทำคือเขาก็ไปสร้างก๊อกน้ำก๊อกที่ 2 3 4 อาจจะเป็นในหมู่บ้านอื่นๆอีกก็ได้ ดังนั้นครับทุกก๊อกน้ำเขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปดูแลเข้าไปตักเอง ดังนั้นในทุกเดือนครับก๊อกน้ำพวกนี้ก็จะทำเงินให้กับนายบี โดยที่นายบีไม่ต้องทำอะไรเลย สิ่งที่เขาทำคือก็ลงทุนครับสร้างก๊อกน้ำพวกนี้ขึ้นมาอีกเรื่อยๆ นี่แหละครับคือทรัพย์สิน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนรวยถึงรวยขึ้น เพราะว่าเมื่อคนรวยสร้างก๊อกน้ำก๊อกแรกได้แล้ว เขาจะไปลงทุนสร้างก๊อกน้ำ2 3 4 ออกมาอีกเรื่อยๆครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงรวยมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายนี้ยังมีความรู้ในหนังสือเล่มนี้อีกมากมายที่ผมอยากจะแชร์ให้กับทุกๆคนฟัง ทุกๆคนอยากฟังแง่มุมที่พัฒนาการเงินความสำเร็จและทำให้คุณร่ำรวยได้อย่างยั่งยืนอีกไหมครับ ถ้าใครสนใจอยากฟังต่อพิมพ์คำว่าสนใจ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาสรุปแล้วเล่าให้คุณฟังแบบง่ายๆแบบนี้ ประหยัดเวลาเรียนรู้ของคุณไปได้อีกมากมายเลยครับ